ศรัทธานี่เป็นตัวนำเด้อ ศรัทธาคือความเชื่อนี่หรือความเชื่อมั่น แต่แบ่งออกเป็นศรัทธาตามความเป็นจริงกับศรัทธา ตามความบ่เป็นจริง แบ่งออกสองอย่าง เออคนที่ ได้ศรัทธาตามความเป็นจริงได้ต้องเกิดจากการได้ยินได้ฟัง คำสอนของพระพุทธเจ้ามีอริยสัจสี่หรือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นต้น และหลายๆ อย่างที่เป็นให้นัยยะ หรือมงคลสูตรมงคลสามสิบแปดประการนี่ตัวนี้เป็นตัวเลือก เลือกแห่งศรัทธาและมีความเข้าใจละเอียดละออมากๆเด้อตัวนี้ แต่ว่าอย่างว่านั่นแหละเฮาก็บ่ได้ศึกษาอย่างเต็ม เออ มันบ่แม่นแค่ว่าเฮาสิมาสวดมาท่องเอาแค่แค่หัวข้อมันเด้นะ แต่ผู้ใดได้อ่าน มงคลสูตรเต็มฉบับเลยหรือ คัมภีร์ทีปณีนั่นแหละ ทีปณี เต็ม เต็มรูปแบบมันเฮาสิเข้าใจแจ่มแจ้งเลยล่ะทุกอย่างเลย แหละจังว่าศรัทธาโดยสัมมาทิฏฐิความเชื่อมั่นตามความเป็นจริง เออ ปัญญาคือความรอบรู้ ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่มีเหตุที่มีปัจจัยทั้งหลาย ปรุงแต่งให้เกิดขึ้นแต่ว่าต้องตามความเป็นจริงอีก เออความเพียรคือวิริยะความเพียรความพยายามที่จะก้าว ที่จะทำให้มันก็ถึงให้มันถึงให้ประสบความสำเร็จให้ได้ และศรัทธาปัญญาความเพียรโดย มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปมีความดำริคือคิดในขณะปัจจุบัน ปัจจุบันณขณะตรงหน้าตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสได้ยินได้ฟังในขณะตรงหน้าเรียกว่าดำริตามความเป็นจริงคิดกับว่าคิดออกจาก ตามความจริงนั่นเอง สัมมาวาจาก็เกิด วาจาโมกัมมันโตอาชีโวและสัมมาสติเป็นตัวแยกย่อยคิดถึงความผิดความถูกความ อะไรควรอะไรไม่ควรนี่สัมมาสติ จนถึงว่าสัมมาสมาธิมีจิตตั้งมั่นเด็ดเดี่ยวเป็นหนึ่งเดียว นั่นแหละ หลายๆคนว่างจิต บ่ท่านได้ บ่ท่านได้ตรงตามมรรคมีองค์แปด หลายอย่างอยู่ดอกที่ที่เฮาต้องเฮาต้องต้องยินต้องได้ยินต้องได้ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วให้ลงเป็นความเห็นเดียวคิดเดียวบัดนี้ ส่วนมากพวกเฮามันกระจายบุญ มีความปรารถนาอยากได้นั่นอยากเป็นนี่เลยเอิ้นว่ากระจายบุญ เออโดย เรียกว่าปุญญาภิสังขารบุญนี่เป็นเครื่อง สิ่งที่เฮาบุญอันเกิดจากการให้ทานรักษาศีลหรือท่องบนสาธยายช่วยเหลือแบ่งปันหยังแล้วแต่เอิ้นว่าบุญรวมแล้วว่าบุญ เฮากระจายบุญอยากได้นั่นอยากเป็นนี่สาธุเด้อผู้ข้าได้นั่นได้นี่เป็นนั่นเป็นนี่เด้เอิ้นว่ากระจายบุญเกินไปบ่จออยู่ในจิตเดียวอยู่ในความ มุ่งมั่นตั้งใจในจุดหมายเดียว บัดนี้จึงว่าให้ทุกคนนะบ่ต้องขอนั่นขอนี่เป็นนั่นเป็นนี่ ตั้งใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดอยู่ในจุดเดียวเลย คือการทำบุญทั้งเบิดเรียกว่าบารมีสิบก็ได้เรียกว่า เอ่อ กุศลกรรมบถสิบก็ได้ นะ เป็นขอขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วเนี่ยตั้งแต่อดีตตอนต้นจนถึงปัจจุบันขณะนี้ จง เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้าพเจ้าได้ถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิดโลดเอาจุดเดียวได้อย่ากระจายได้ เอาปัจจุบันเห็นบ่นี่ เออทุกอย่างก็เริ่มต้นตรงปัจจุบันสิไปบ่ได้ไปเริ่มอนาคตดอก ไอ้พวกที่ว่าอนาคตการโน่นเธอนั่นบ่ถึงจักเถื่อ เออมันชิน มันมันชินในความ ความเชื่อมั่งมันชินในการได้ยินได้ฟังมั่ง เออไปถึงอนาคตแล้วมันก็อนาคตการโน่นเทินไปอีกเรื่อยๆ นั่นแหละจึงว่าตัดลงมาอย่ากระจายบุญ เออขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำมาทั้งหมดนี้เออ จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้าได้ถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิดโลดอย่ากระจายออกไป เอาปัจจุบันชาติเกิดความเคยชินตัว จึงบอกว่าตั้งใจเดียวจิตเดียว มุ่งมั่นสู่จุดหมายเดียว นั่นแหละ <coughs> ที่มันเนิ่นช้าเพราะว่าอย่างเฮากระจาย เฮากระจายบุญกระจายจุดหมายกระจายของแลกได้ แลกอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นนั่นนั่นนี่สารพัด รวมมันซะ เป็นจุดเดียวอย่าไปกระจายออก นั่นแหละที่เป็นที่ผ่านมามันมันทำบุญขอทำบุญแลก กว่าในบอบุญอันเกิดจากการให้ทานรักษาศีลบุญอันเกิดท่องบนสาธยายคำสอนพุทธเจ้าบุญเกิดจากการทุกอย่างบุญนั่นแหละขวนขวายในทางบุญบอกบุญให้ผู้อื่นมาทำวัดทำว่าหรือก็ว่าไป สารพัดในกุศลกรรมบถสิบนั่นแหละ ร่วมอย่างเดียวโดดไปเป็นปัจจัยให้ถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิดโลด เออ แล้วก็ว่างลงบัดนี้ ต้องเข้าใจคำว่าปัจจุบันพร้อมคำว่าปัจจุบันชาติละเข้าใจปัจจุบันพร้อมบ่ต้องไปตั้งจุดหมาย เหมือนกันกับที่พวกเฮาทำสมาธิ เฮาตั้งจุดหมายเอาไว้ว่าให้สงบ จากการได้ยินได้ฟังจากการจดจำมาเออสงบต้องเป็นแบบนั้นสงบต้องเป็นแบบนี้มันเลยคาคิดเพราะว่ามันตั้งจุดหมาย ฉะนั้นคำว่าปัจจุบันนขณะแค่รู้ลมหายใจเข้าออกมัน เออผู้ทรงฌาน เป็นที่สองได้แล้วปีติเกิดขึ้นเลยก็แค่อยู่กับปีตินั่นเอง มีอยู่เท่านี้นี่ปัจจุบันมัน บ่ต้องไปตั้งจุดหมาย บ่ต้องไปตั้งความหวัง เออนั่นแหละเฮาเฮาเลยบ่สงบจักเทื่อ ที่มันบ่สงบเพราะว่ามันอยากสงบ ที่มันอยากบรรลุมันเลยบ่บรรลุจักบ่ล่ะ เออ นั่นแหละให้ให้เข้าใจคำว่าปัจจุบันนขณะ คนที่ฝึกเริ่มต้นด้วยลมก็อยู่กับลมนั่นแหละ คนที่บ่คิดถึงลมแต่ว่าอยู่เฉยๆบ่คิดหยังอาการปิติเกิดเลยก็อยู่กับปิติ เออคนที่สุขทุกข์เกิดบ่ได้แต่ จิตมันผ่อนคลายเป็นปัสสัทธิลุ่มลึกเข้าไปอีกก็อยู่กับลุ่มลึกเข้าไปนั่นแหละ ผ่อนคลายเบิกบานปราโมทย์อิ่มเอิบอยู่ในใจเนี่ยก็อยู่แค่นั้นแหละ ทุกอย่างมันสิเป็นไปเองดอก นั่นแหละเฮามีหน้าที่รู้อยู่กับมัน มันจึงบอกแต่ละคนว่าอย่าอย่ากระจายบุญ แล้วก็อย่าอย่ากระจายจุดหมายเอาจุดหมายเดียว เออ คนที่ไปนิพพานมันมีแต่แนวมาหลอกมาหลอกให้ได้ให้ดีให้มีให้รวยได้รู้จักบ่ เออมันสิหลอกให้เฮาหลงจักบ่ล่ะ เออเหมือนกับพวกนี้ทำความสงบเกิดขึ้นแล้ว คนที่ทรงฌานเจริญฌานแล้วจิตตั้งมั่นดีแล้วเกิดกลายเป็นสมาธิ สมาธิฌานแนบนิ่งเป็นอันเดียวกันแล้วเกิดความสงบนิ่งอยู่ มันสิเอาอัน นิมิตต่างๆมาหลอกให้เฮาออกจาก ความสงบ ให้เฮาออกจากจิตหนึ่งให้เฮาออกจากความตั้งมั่นเออ มันสิหลอกให้เฮาพูนไปเพลิดไปเพลินอยู่กับนิมิตต่างๆพุ่นดินั่นแหละมันสิหลอกแบบนั้นแหละ จึงบอกว่าอยากเห็นบ่เห็นดอกบ่อยากเห็นมันจึงเป็นไปของมันเอง อยากเห็นบ่เห็นอยากเป็นบ่เป็น เฮ็ดเฉยๆคือบ่มีหยัง พยายาม อยู่กับลมมั่งอยู่กับอุณาโลมมั่งเฮ็ดอยู่แค่นี้แหละเออบาดมันสงบลงแล้วนิ่ง จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วอำนาจแห่งสมาธิ เออมันสิเกิดขึ้นมาเองดอกอันนิมิตต่างๆที่ว่านั่นน่ะ เกิดขึ้นมาจากจิตมันปรุงแต่งนี่แหละส่วนมากนะ จิตใต้สำนึกที่มันเคยคิดไว้แต่ชาติใดไม่รู้ เมื่อใดไม่รู้แต่ผุดขึ้นมาคือเฮาอยากเห็นเทวดาอยากเห็นจุฬามณี อยากเห็นหมู่พรหมเป็นจังไดน้ออยากเห็นนั่นเห็นนี่เห็นนรกสวรรค์เป็นไดน้อมันก็ผุดขึ้นมาเอาเองนั่นมันลึกคือหยังนี่เด้ นั่นแหละถ้ามันสงบลงแล้ว อยากเห็น บ่เห็นถ้า ถ้าสงบลงแล้วบ่อยากเห็นเห็น บ่อยากสงบสงบจักก็ล่ะ นั่นแหละจึงว่าตั้งจุดหมายเดียวในในขณะที่เฮาฝึกหัดปฏิบัติอยู่ ปัจจุบันนขณะอยู่ตรงหน้ารู้ลมเข้าออกมั่งผู้อยู่กับอุณาโลมได้แล้วก็อยู่กับอุณาโลมเลย เนี่ยเห็นอยู่แค่นี้ อยากเห็นบ่เห็นอยากเป็นบ่เป็นเด้ออยากสงบไม่สงบ เพราะว่าเฮาบ่จักว่าความสงบมันน่ะ มันคือหยังเป็นแบบใด ความสงบคือเฮาไปจำมา เออ ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ละนั่นละนี่เด้ เออละนิวรณ์ห้าได้แล้วอย่างนั้นที่หนึ่งมันก็ละนิวรณ์ห้าไปแห้งแล้วล่ะนั่น มันใช่แล้วบัดนี้บ่ต้องละหยังดอกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก บ่ต้องไปตั้งจุดหมายไว้เด้อ นั่นแหละอยากบรรลุมันบ่บรรลุดอกเพราะมันค่าอยาก มันสิเป็นไปของมันดอก นั่นแหละจังว่าแต่ละคนอย่ากระจาย อย่ากระจายตั้งมั่นไว้ในอารมณ์เดียวจิตที่เป็นหนึ่งตั้งมั่นในความที่เป็นหนึ่ง ทุกคนคนทุกคน เมื่อมีความมั่นคงมั่นใจในแบบนี้แล้วเข้าใจเข้าใจดีแล้วนี่ศรัทธาคือความเชื่อมั่นตั้งมั่นอย่างมั่นคง ปัญญาคือความรอบรู้รอบรู้แล้วนี่รอบรู้ในกองสังขารตามความจริงหรือรอบรู้ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันคิดนึกปรุงแต่งได้แล้วนี่ปึ๊บ เออวางความรอบรู้ออกจากว่านี้ เหลือแต่ความเพียรพยายาม ความเพียรพยายามเออก็คือลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ก็คืออุณาโลมนี่แหละอยู่กับมันบัดนี้ นั่นแหละ ถึงจุดหมายทุกคน สำเร็จได้ทุกคน คนทั้งหลายที่บ่สำเร็จเนี่ยเพราะว่ามันเลิกระหว่างกลางทาง แต่ว่าเข้าใจว่าตัวเองพยายามแล้วแต่มันไม่ได้มันไม่เป็น มันบ่ได้มันบ่เป็นตัวมันอยากได้มันอยากเป็น เออบ่จากคำว่าปัจจุบันขณะตรงหน้า เออหรือเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออกมั่งในอุณาโลมมั่ง นั่นแหละ จังว่า ตัวเองบ่พยายามให้ถึงที่สุดมันจะถึงจุดหมายได้อย่างไร เออ หลายหลายคนที่ คือมันอยากหลาย มันก็เลยถิ่มจุดหมายระหว่างทาง เออจุดหมายจะตั้งไว้ถ้าตั้งจุดหมายไว้หนทางนั้นไกลเสียเหลือเกิน หนทางนั้นไกลเด้ เออ คือคนนั้น นอนบ่หลับกลางคืนยาวไกลเหลือเกิน คนนอนบ่หลับเพราะว่ามันคิดมากคิดถึงแต่จุดหมาย นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเฮาบ่ตั้งหวังเฮาบ่ตั้งจุดหมายเอาไว้ มันตั้งไว้แต่อธิฐานบารมีนั่นแหละว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายที่ปรารถนาคือพระนิพพานในชาตินี้เท่านั้นว่างเลยบัดนี้จากบ่ล่ะ เออจิตมันก็แน่วแน่มันก็ไปของมันเองดอก แล้วจึงบอกว่าเออแต่ละคนนั่นน่ะ ไปตั้งจุดหมายไปหวังไปคิด อยากสงบบ่สงบอยากได้บ่ได้อยากเป็นบ่เป็นอยากรู้บ่รู้เพราะว่าไปตั้งจุดหมาย เมื่อไปตั้งจุดหมายไว้มันเลยยาวเลยไกล บัดนี้ไม่เป็นดังที่ตัวเองยึด ว่าต้องอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเลยเลิกล้างทิ้งระหว่างกลางทาง เออแต่เขาว่าโอ๊ยพยายามแล้วบ่เป็นหยังบ่มีหยังบ่แม่นบ่แม่นนี่มันจะเลิกล้างระหว่างกลางทางนั่นแต่ว่าผู้ใดก็ช่างไม่ได้ตั้งจุดหมายเดินทางอยู่จังซั่น หนทางก็ไม่ได้ยาวไกล เออบ่ไกล แล้วก็บ่เร่าร้อนแล้วก็บ่กังวลอิหยัง ทำไปเรื่อยๆเฮ็ดไปนั่นแหละเฮ็ดไปจนตายนั่นแหละโดยบ่ต้องมีจุดหมายนั่นน่ะมันสิไปไสนั่น แหละแต่ละคนนี่ ถ้ามีศรัทธาความเชื่อมั่นในตนเองแหละเชื่อมั่นในหลัก เรียกว่าปัญญาน่ะเชื่อเชื่อมั่นในตามความเป็นจริงนี่แล้วเหลือแต่ความเพียรของตนเองปัจจุบันนขณะรู้อยู่กับมัน เป็นไปเถอะ ไปเรื่อยๆ นะเรียกว่าให้แต่ละคนนั่นนะ เฝ้าระวังความคิด พุ่งพุ่นพุ่งพี่ คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อันนั้นอันนี้อันนี้ เออแล้วก็พยายามอยู่กับปัจจุบันให้เป็นต้องเข้าใจคำว่าปัจจุบัน นะปัจจุบันลมเข้าออก ปัจจุบันอุณาโลมปัจจุบันปีติปราโมทย์ ปัสสัทธิผ่อนคลายสงบเย็นใจ นี่คือปัจจุบันปัจจุบันทั้งตาปัจจุบันทั้งหูปัจจุบันทั้งลิ้นจมูกกาย คือการเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ได้ยินอยู่เดี๋ยวนี้ได้กลิ่นอยู่เดี๋ยวนี้ บ่คิดบ่นึกออกไปหาอดีตบ่เอาไปเทียบอดีตนะมันทั้งรู้ของมันไม่เห็นแหละนั่นแหละเอาพอ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ